สวัสดีครับผมมาเจอกันในคลิปที่สองนะครับพี่ๆกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับมัดรวมสี่นอยเมื่อประจำวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะรีบลงแนวทางเนาะเพราะว่าตอนเย็นนะครับผมก็ทำ โอ ที นะครับพี่ๆเนาะทำ โอ ที ควบคู่ไปด้วยนะครับบางครั้งนะครับอาจจะลงแนวทางช้าบ้างเร็วบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับพี่ๆเพราะว่าบางวันผมไม่เหนื่อยนะครับผมก็ลงเร็วบางวันผมเหนื่อยผมก็ขอเวลาพักก่อนนะครับเนาะก็อยากให้พี่ เอฟ ซี ได้เข้าใจกันนะครับผมเนาะ ก็เมื่อวานนี้นะครับในโค้งสุดท้ายของเรานะครับโค้งสุดท้ายของเราก็ก็ถือว่าก็ถือว่าเดินดีนะครับพี่ๆถือว่าเดินดีนะในความ ในความคิดผมนะครับก็ถือว่าเดินดีนะเพราะว่า ถึงจะมาไม่เต็มที่แต่ก็ ไม่พลาดนะครับโค้งสุดท้ายนะครับน้อยนักที่จะพลาดนะครับ เมื่อวานนี้ถ้าเกิด มีเลข มีเลขสี่กับ เลขศูนย์เนี่ยอาจจะแตกสามตัวนะครับ ในรอบนี้นะครับผม น่าเสียดายนะครับ ก็เรามาดูผลรอบเฉพาะกิจนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สองนะครับ แปด เจ็ดไม่มีเก้า สองไม่มีนะครับพี่ๆมาวิ่งแปดนะครับผมแล้วก็รูดสองนะครับมาเป็นเพียงเลขวิ่งกับเลขรูดนะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับเก้าสี่ศูนย์กับห้าสี่นะครับอันนี้ไม่มีนะครับเนาะ ส่วนรอบปกตินะครับสี่ สาม ห้ากับสาม แปดนะครับของเรามาเข้าในตัวกลับนะครับแต่เสียดายไม่ได้เน้นไว้ให้นะครับ แปด สามเนาะ วิ่งแปดนะครับสาม แปดนะครับเข้าตัวกลับนะครับผม อันนี้ก็สานินสองห้าเนาะออกสามห้านะครับผม ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับแปดหกศูนย์กับศูนย์หกนะครับอันนี้ก็ ไม่มีนะครับก็อย่างที่บอกเนาะ ตัวตัวเด่นเรามีแต่ว่าตัวประกบคู่เราไม่มีศูนย์นะครับถ้ามีศูนย์เมื่อวานน่าจะมีโชคนะครับผม ก็ในตารางของเรามาเข้าสามห้านะครับพี่เลขตาราง นะครับอย่างที่บอกตารางนี้ก็ไม่พลาดเหมือนกันนะครับ มาเข้าสามห้านะครับผมแล้วก็ สามแปดเนาะถ้าเกิดใครจับคู่ประกบคู่เนี่ยผมว่าน่าจะเข้าตรงๆนะครับสามแปดกับสามห้า นะครับผมขาดแค่เลขสี่ถ้ามาเลขสี่เนี่ยอาจจะแตกสามตัว นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝาก นะครับพี่ๆทุกคนเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคเนาะนะครับก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับบ้านขุมทองนาคานะครับผมก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกคนนะครับใครที่เข้าไปแล้วนะครับคำเตือนนะครับตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับวันนี้เนาะเด่นตารางที่ผมจะให้นะครับก็จะมี ห้านะครับ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หก แล้วก็เก้านะครับผม ส่วนตัววิ่งวันนี้นะครับ ตัววิ่งวันนี้ ผมให้วิ่งไปที่หนึ่งนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ดนะครับผม ประกบคู่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับ แปดคู่นะครับผม ส่วนตัวเน้นตัวเจาะ นะครับพี่ๆตัวเน้นตัวเจาะเนาะ ใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับลองมองในเลขตารางได้นะครับพี่ๆอย่างเมื่อวานนี้ก็เนาะสามห้านะครับมาใกล้ๆเอง นะครับ ก็เนี่ยลอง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 มองดูนะครับพี่ๆเพราะว่าบางคนมันอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับพี่ๆอันนี้คือเรื่องจริงเนาะนะครับบางทีผมจับคู่ให้เนี่ย อาจจะไม่มาแต่บางทีก็มาในเลขตารางนะครับผม สำหรับนะครับในตัวเน้นของผมที่จะให้วันนี้ก็จะมีหนึ่งห้านะครับ หนึ่งหก เจ็ดเก้า เจ็ดห้านะครับ นี่เลย สามตัวนะครับ ห้าหนึ่งหก ห้า เจ็ด ห้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับผมเนาะก็ขอให้มาตรงๆเน้นๆนะครับผมขอให้ แตกกระจายเลยทั้งสี่นอยก็แล้วกันนะครับตั้งแต่รอบเฉพาะกิจยันนอย วี ไอ พี นะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับเป็นกำลังใจให้แอดนะครับก่อนออกไปก็ขอกำลังแรงใจนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับหรือว่าถ้ามีเวลานะครับก็รับชมหนังขายยาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับก็ขอให้ปังๆเฮงๆนะครับผมกราบสวัสดีครับ